สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้ามาทดลองขับนะคะ
ใช่ครับ
เชิญค่ะ ค่ะเชิญนั่งค่ะ จะรับเครื่องดื่มเป็นชากาแฟหรือน้ำเปล่าดีคะ
ขอเป็นน้ำเปล่า
รอสักครู่ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนั่งนะคะรบกวนขอใบขับขี่ลูกค้าด้วยค่ะ รอสักครู่นะคะ ขออนุญาตนั่งนะคะ ขึ้นใบขับขี่ลูกค้าค่ะ เส้นทางทดลองขับของเราจะมีสองเส้นทางนะคะ คือเส้นทางระยะสั้นกับเส้นทางระยะยาวค่ะ แต่เราจะเลือกเส้นทางระยะสั้นนะคะ เพื่อ ลดการติดขัดของการจราจรค่ะลูกค้า
ยินดีครับ
ส่วนนี้จะเป็นเอกสารทดลองขับนะคะ เอกสารทดลองขับนะคะ จะมีข้อแนะนำและข้อตกลงระหว่างการขับขี่นะคะ ลูกค้ารบกวนอ่านและเซ็นให้เตือนนะคะ จะอธิบายเส้นทางทดลองขับคร่าวๆนะคะ เราจะตรงออกไปจากโชว์รูมค่ะ แล้วก็ตรงไปแล้วเราจะไปยูเทิร์นนะคะ แล้วเราก็ตรงมาแล้วก็กลับมายูเทิร์นเพื่อเข้าโชว์รูมอีกครั้งนะคะ
ครับผม
เตยขออนุญาตไปเตรียมรถเพื่อทดลองขับให้ลูกค้านะคะ สักครู่ค่ะ เชิญลูกค้านั่งที่ตัวรถค่ะ ปรับปรับไฟฟ้านะคะปรับปรับได้ที่ตรงนี้ค่ะ ลูกค้า ส่วนพวงมาลัยนะคะ ปรับได้ที่ด้านล่างค่ะ โอเคค่ะ แต่นะคะ แต่จะกดที่ตัวปุ่มตรงกลางค่ะ ลูกค้า ส่วนตรงนี้เป็นก้านปัดน้ำฝนนะคะ ตรงนี้เป็น push start ค่ะ ตรงนี้เป็นไว้ปรับกระจกด้านข้างนะคะขออนุญาตไปนั่งด้านข้างลูกค้านะคะ ด้านนี้นะคะไฟเปิดปิดไฟเลี้ยวค่ะ ส่วนต่อมานะคะจะเป็น cruise control ค่ะ เปิดใช้งานโดยการดันเข้าหาตัวนะคะ แล้วก็เพิ่มความเร็วโดยการดันขึ้น ลดลดความเร็วโดยการดันลงค่ะ เมื่อลูกค้าได้ความเร็วที่ต้องการแล้วให้กดเซตที่ตรงด้านหัวก้านนะคะ
โอเคครับ
ด้านนี้จะเป็นเกียร์นะคะ เกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นเบรกมือไฟฟ้าค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะจะเป็นออโต้โฮค่ะ
ครับ
ใช้ในกรณีที่รถติดรถติดไฟแดงค่ะ ลูกค้ากดที่ปุ่มนี้จะขึ้นสีแดงนะคะ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องเหยียบเบรกตลอดเวลา เวลาลูกค้าจะออกตัวลูกค้าสามารถเหยียบคันเร่งและออกตัวไปได้เลยค่ะ
อ่าโอเค
รบกวนลูกค้าคาดเข็มขัดนิรภัยนะคะ เราจะเริ่มทดลองขับกันแล้วนะคะ ลูกค้าใช้ความเร็วตามที่กฎหมายกำหนดนะคะ
โอเคครับ
ตอนนี้เป็นทางตรงนะคะ ลูกค้าลองเหยียบอัตราเร่งดูได้ค่ะ
โอเคครับ
MG ห้า ของเรานะคะ จะมีระบบช่วยเหลือความปลอดภัย และระบบช่วยเหลือการขับขี่ค่ะ เช่นระบบ เอ บี เอส ค่ะ ระบบป้องกันล้อล็อกค่ะ เวลาเบรกล้อจะไม่ล็อกนะคะ ระบบ อี บี เอ ค่ะ ระบบ เสริมแรงเบรกนะคะ และระบบ บี เอส ดี ค่ะ ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาค่ะลูกค้า
โอเคครับ
รบกวนลูกค้า ยูเทิร์นและเลี้ยวเข้าโชว์รูมค่ะ
โอเคครับ
รบกวนลูกค้าถอยจอดนะคะ รถ MG ห้า ของเราค่ะ จะมีกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานะคะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยกรณีที่มองไม่เห็นค่ะ กรณีมีสิ่งกีดขวาง มีสัตว์เลี้ยงหรือเด็กนะคะ
โอเคครับ
ขอเชิญลูกค้าทางด้านหน้ารถเลยนะคะ
ครับผม
สังเกตนะคะ รถ MG ห้า จะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี เปิดปิดอัตโนมัตินะคะ
ครับผม
เชิญด้านหลังค่ะ ฝาท้ายด้านหลังจะเป็นฝาท้ายแบบเปิดปิดแบบผ่อนแรงนะคะ แล้วก็เบาะหลังพับได้ สี่สิบ หกสิบ นะคะเดี๋ยวเชิญลูกค้าบนโชว์รูมค่ะ
ครับผม เอกสารตัวนี้ผมเซ็นให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะทดลองขับวันนี้ลูกค้าเป็นไงบ้างคะ
ซึ่งโอเคครับอัตราเร่งดีครับ เดี๋ยวผมจะทำการจองวันนี้เลยนะครับ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ วันนี้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเตยเดินไปส่งที่รถค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ